รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เสนอ เรื่องเล่าจากชุมชน สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม ธนาคารกรุงไทยบริการสะดวกชีวิตสบาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปสัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชนค่ะนั่นก็คือรายการเรื่องเล่าจากชุมชนนั่นเองนะคะซึ่งตุ๊กตาเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชนต่างๆมากมายและก็จะเป็นผู้นำทางด้วยค่ะในวันนี้ตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเล็กๆนะคืออำเภอดอนตูมอยู่ในจังหวัดนครปฐมค่ะแต่ถึงที่นี่จะเล็กนะคะแต่ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจรับรองว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องชอบแน่นอนซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ของชุมชนในเรื่องของอะไรแล้วตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนยังไงบ้างก็ต้องตามตุ๊กตามาเลยค่ะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วัวสีแดงเหรอ
พ่อจะพาไปดูที่นี่เป็นที่ที่เห็นความมุ่งมั่นเพื่อมอบความสุขให้กับทุกคน
ไหนอะวัวสีแดง
นี่ไง สัญลักษณ์วัวแดง สัญลักษณ์แห่งคุณภาพ นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ห้าสิบ ปี ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
คุณผู้ชมคะหนึ่งในอาชีพนะคะของชุมชนอำเภอดอนตูมที่เก่าแก่ที่สุดนั่นก็คืออาชีพของการปั้นเตาค่ะซึ่งเรื่องแรกของเราในวันนี้ตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมมาดูกรรมวิธีนะคะในการปั้นเตาว่าจริงๆแล้วในการปั้นเตาเนี่ยเขาทำยากขนาดไหนและทำไมการปั้นเตาเนี่ยถึงได้อยู่มาอย่างยาวนานตราบจนทุกวันนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันข้างในปะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอยู่กับคุณลุงกุหลาบค่ะซึ่งคุณลุงเนี่ยเป็นเจ้าของนะคะสำหรับโรงปั้นเตาแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
โอ้โหเห็นกำลังทำแบบว่าชำนาญมากๆเลย
ครับ
ทำยากไหมคะ
เออถ้าคนไม่เป็นก็น่าดูเหมือนกันนะ
แต่เหมือนมันจะเหมือนมันจะง่ายนะ
ครับถ้าคนเป็นมันก็เลยคล่องนะ
ดูแบบปาดปาดปุ๊บปุ๊บแบบก็เรียบร้อยเลยทำได้แล้ว
ครับ
ที่นี่นี่เปิดมานานหรือยังอะคะ
สามสี่สิบปีแล้วฮะที่ทำมา
แล้ว แล้วคุณลุงไปเรียนมาจากไหนอะคะทำไมถึงทำได้
เมื่อตอนรุ่นๆนะผมไปเรียนนู้นนะโคราชมั่งสระบุรีมั่งจนกว่าจะเป็นนะพอเป็นก็มีทุนน้อยก็กลับมาทำบ้านเรา
อันนี้เตาที่ที่ที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าเตาอะไรคะ
เขาเรียกว่าเตานมอะ
เตานม
ครับ
ทำไมถึงเรียกว่าเตานมอะคะ
ก็ผมมีตุ้มนี้นะฮะ
มีตุ่มงี้
ครับ
เหมือนนม <laughs>
ถ้า นะ ถ้าเตาเวาก็จะเป็นอย่างงู้นครับ
ค่ะ
อ่าเป็นอย่างนั้น
เห็นบอกว่าพอกลับมานะคะพอไปเรียนทำเตามาแล้วก็กลับมาที่นี่เนี่ยตอนนี้นี่มีคนที่แบบว่ามามาเรียนกับคุณลุงเยอะมาก
เยอะครับ
เยอะขนาดไหนคะ
ในหมู่บ้านผมเนี่ยหมู่สิบสองหมู่ผมอยู่เนี่ยก็ประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือนแล้วที่ทำเตาเนี่ย
คุณลุงสอนไปแล้วตอนนี้ก็ไปแตก
ก็เป็นผมเป็นมีทุนมั้งเขาก็ไปตั้งเขาเอง
สอนที่สอนนี่คือสอนฟรีหรือว่ายังไงคะ
ฟรีครับฟรีครับ
ฟรีเลยทำไมทำไมไม่เก็บตังค่าสอนนะคะ
โอ้โหของคนนี้เขามารับจ้างทำเราพอเป็นเขาก็ไปฮะ
อ๋อคุณลุงก็ไม่หวง
ไม่เคยห่วงใครเลยฮะ
แล้วแล้วทุกวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็มีในเรื่องของคนก็หันไปใช้เตาแก๊สเตาไฟฟ้าอะไรเยอะแยะมากมาย
โอ้
แต่เห็นบอกว่าที่เนี่ย ไม่ทันทำไม่ทัน
คนน้ำท่วมกรุงเทพอะโอ้โห
อ๋อพอน้ำท่วมมันก็แบบว่า
ค่ายดีฮะค่ายดีน้ำท่วมอะ
น้ำท่วมขายดีแก๊สมันใช้ไม่ได้ถูกไหม
ครับ ฮะใช่ฮะ
แล้วก็แบบไฟฟ้าใช้ไม่ได้เตาก็เลยขายดี
ใช่ฮะ ครับ
คนก็มาเห็นคุณค่าแต่ว่ามันก็น่าแปลกที่ว่ามันก็อยู่มาอย่างยาวนานถึงแม้น้ำจะไม่ท่วมแต่คนก็ยังใช้เตาแบบนี้เยอะ
ก็ยังขายอยู่ฮะ
เวลาขายเนี่ยคุณลุงขายยังไงอะคะ
ก็ขายเป็นเบอร์ครับ
ขายเป็นอ๋อมีติดเบอร์เตาติดเบอร์อะ
อ่าอ่า
เบอร์เบอร์เบอร์นี้เบอร์อะไรคะ
เบอร์สามครับ
เบอร์สามนี่ก็จะราคาถูกหน่อย
ถูกหน่อยฮะถ้าเบอร์เบอร์บันนี้มันก็ใหญ่ขึ้นก็แพงหน่อยฮะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้คุณลุงกุหลาบนะคะพาไปดูขั้นตอนในการทำค่ะว่าขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะเป็นยังไงคุณลุงพาตุ๊กตาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
พร้อมแล้วพาตุ๊กตาไปเลยค่ะ
ครับครับ
เรามาดูขั้นตอนการผลิตเตาอั้งโล่สิ่งแรกนะคะเราก็ต้องเตรียมดินซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญที่สุดในการผลิตเตาดินที่ว่าเนี่ยก็ต้องเป็นดินเหนียวนะคะแล้วก็นำมาตากไว้หนึ่งแดดต่อจากนั้นก็นำดินกลับไปกลับมาหมักลงไปในน้ำเพื่อให้ดินเนี่ยผสมผสานเข้าเป็นเนื้อเดียวกันหลังจากนั้นก็นำดินขึ้นมาสะเด็ดน้ำให้แห้งพอหมาดๆนำขี้เถ้าแกลบดำผสมกับดินในอัตราขี้เถ้าแกลบดำหนึ่งส่วนดินสองส่วนหลังจากนั้นก็คลุกเคล้านวดขี้เถ้าแกลบดำกับดินให้เข้าที่เสร็จแล้วดินก็พร้อมแล้วล่ะค่ะที่จะถูกนำไปปั้นขึ้นรูปเป็นเตาโดยนำดินที่หมักไว้จนได้ที่ใส่ลงในแม่พิมพ์ภายนอกหลังจากนั้นก็ใช้มือตบปั้นดินให้ขึ้นรูปเป็นทรงเตาพร้อมกับตกแต่งผิวดินด้านในเตาเมื่อได้เตาตามขนาดที่ต้องการก็คว่ำเอาเตาออกจากแม่พิมพ์นะคะนำไปผึ่งลมให้แห้งทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง วันจึงนำเตากลับมาตกแต่งปากเตาเส้นเตาพร้อมกับเจาะช่องลมก่อนแล้วก็นำไปผึ่งลมตากแดดจนเตาแห้งสนิทค่ะโดยขั้นตอนเวลานี้นะคะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสี่ วันก็จะได้เตาที่พร้อมไปนำเผาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นแล้วนะคะว่ากว่าจะได้เตาสักใบเนี่ยขั้นตอนกรรมวิธีในการทำเนี่ยมันยากลำบากมากแล้วก็ใช้ระยะเวลาด้วย
โอ้ย ไล่เรื่องครับ
หลายเรื่องมันไม่ใช่ง่ายๆนะแค่เรื่องเตาๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเตาที่มันเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
นะครับ ครับ ครับครับ
หลังจากที่เราได้รู้นะคะถึงขั้นตอนของการทำตัวเตาแล้ว ยังมีส่วนประกอบสำคัญนั่นก็คือรังผึ้งค่ะ ต้องใช้ถ่ายเทความร้อนจากด้านล่างสู่ด้านบน ซึ่งเจ้ารังผึ้งนี้นะคะ จะมีความสำคัญต่อการประหยัดพลังงานมากนะคะคุณผู้ชม เพราะถ้าเกิดว่าเจาะรูรังผึ้งไม่ดีเนี่ย มันก็จะมีผลต่อการดูดแล้วก็การระบายอากาศของตัวรังผึ้งทำให้เตาเนี่ยให้ความร้อนช้า และก็มีผลต่อการใช้พลังงานมากนะคะคุณผู้ชม
คุณลุงคะในส่วนของรายได้เป็นยังไงบ้างคะรายได้ดีไหมคะจากการปั้นเตาเนี่ย
มันก็พออยู่ได้แหละครับ
ค่ะ
อ่าไม่ถึงกับร่ำรวยแล้วพอมีกินมีใช้
แต่ก็ไม่ถึงกับจน
แต่ไม่ถึงกับจนทีเดียวฮะ
<laughs> ก็คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยก็สามารถจะแวะมาดูขั้นตอนในการปั้นเตาได้ที่โรงงาน
ครับกอปทุมทองฮะ
กอปทุมทองนะคะใครสนใจอยากจะสั่งอะไรก็เบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากๆขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปชิมเมนูอร่อยๆของที่นี่ค่ะ รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนสักครู่เดียวค่ะ
วัวสีแดงเหรอ
เดี๋ยวพ่อจะพาไปดู ที่นี่เป็นที่ที่ผมคุ้นเคย เป็นที่ที่เห็นความมุ่งมั่น เพื่อมอบความสุขให้กับทุกคน
ไหนอะวัวสีแดง
นี่ไงเต็มไปหมด อ้าวได้เวลานมไทยเดนมาร์กแล้ว
วัวสีแดงยืนข้างกล่องสีขาว
สัญลักษณ์วัวแดงสัญลักษณ์แห่งคุณภาพนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผง ห้าสิบ ปีฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
ช่วงเมนูเด็ดจากชุมชน
เรื่องของของอร่อยอร่อยจากชุมชนเนี่ยนะคะตุ๊กตาต้องมีมาฝากคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะและในวันนี้นะคะตุ๊กตามีมาฝากจากอำเภอดอนตูมนั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่าหมูยอหลามที่อยู่ด้านหลังตุ๊กตานี่ค่ะโอ้โหเห็นเป็นใหญ่ไหมคะคุณผู้ชมทั้งใหญ่ทั้งยาวของจริงจะใหญ่ยาวขนาดนี้ไหมเดี๋ยวไปดูกันข้างในเลยดีกว่าว่าจะมีขั้นตอนและกรรมวิธีขนาดไหนถ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วตุ๊กตาจะกินหมดไหมคะเอาเป็นว่าตามมาเลยดีกว่าค่ะไป เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ตุ๊กตาก็บุกเข้ามาถึงข้างในเลยนะคะมาดูวิธีขั้นตอนการทำตอนนี้อยู่กับพี่ตุ้ยค่ะซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนการแปรรูปเนื้อสัตว์นะคะสวัสดีค่ะพี่ตุ้ยอ่าปกติเนี่ยค่ะตุ๊กตาเนี่ยก็เคยกินแต่ข้าวหลามไม่เคยกินหมูยอหลามที่จะเป็นครั้งแรกซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะสงสัยทำไมมันถึงเป็นหมูยอหลามได้อะคะที่ไปที่มามันเกิดขึ้นจากอะไรอะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เกิดจากว่าจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ เป็นเมืองที่มีข้าวหลามที่มีชื่อ
ใช
แล้วก็เมืองหมูเลี้ยงหมูกันเยอะนะคะ
่ ค่ะ
เราก็เลยประยุกต์ค่ะ เอาหมูกับข้าวหลามมารวมกัน ก็เลยเป็นหมูยอหลาม
แล้วก็มีการผลิตเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆออกมาขายแต่ตอนนี้ที่ได้รับความสนใจมากๆก็คือนี่แหละหมูยอหลามใช่ไหมคะทีนี้มาดูขั้นตอนในการทำดีกว่าตุ๊กตาเนี่ยแอบได้ไปชิมของแบบว่าที่สำเร็จรูปเสร็จมาแล้วอร่อยมากคืออร่อยจริงๆนะคะมีขั้นตอนในการทำยุ่งยากไหมคะพี่ตุ้ยขา
แปรรูปเนื้อสัตว์ ค่ะ ก็จะมี
มีอะไรบ้างส่วนประกอบ
ไม่ยุ่งค่ะมีหมูนะคะหมูบดนะคะ
หมูใช้เป็นส่วนไหนคะ
ส่วนสะโพกของหมูนะคะเพราะว่าสะโพกเนี่ยจะไม่มีมันมันน้อยนะคะแล้วก็
ทำไมอ่ะทำไมเลือกส่วนสะโพกอะคะ อ๋อ
จะเป็นเนื้อแดงที่แน่นเนื้อแน่น
เนื้อมันจะแน่นๆหลังจากนั้นน้ำแข็งเนี่ยมาทำอะไรอะคะ
ค่ะ น้ำแข็งนี่ช่วยให้หมูยอเราเหนียวและนุ่มแทนสารเคมีนะคะคือทั่วๆไปเนี่ยอาจจะใช้สารเคมีซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราจะใช้น้ำแข็งเพื่อช่วยให้หมูยอเราเหนียวแล้วก็เด้ง
อืม ค่ะ อุ้ยเรียกได้ว่าแบบว่าใช้วิธีแบบธรรมชาติมากๆค่ะ
เนื้อเด้ง ค่ะ
และอันนี้ก็คือพริกไทย
พริกไทยค่ะแล้วก็จะมีน้ำตาลและเกลือนะคะ
แล้วก็ น้ำตาลกับเกลือผสมกันอันนี้เป็น
ค่ะน้ำปลา
น้ำปลาเอ้าใช้หอมเหรอคะไม่ได้ใช้กระเทียมเหรอคะ
หอม หอมหอมแดงค่ะใช้หอมแดงค่ะแล้วก็แป้งมันค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้ แป้งมัน
ค่ะส่วนผสมก็มีแค่นี้
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะไป ลงมือทำกัน
ในขั้นตอนในการทำจะเริ่มจากนำเนื้อหมูเนี่ยลงไปบดในเครื่องพร้อมกับใส่น้ำแข็งตามลงไปด้วยเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อให้เนื้อหมูเนี่ยมันมีความนุ่มต่อมาก็ใส่พริกไทยลงไปใส่หอมแดงแล้วก็ตามด้วยแป้งมันส่วนผสมต่างๆเนี่ยจะถูกคนให้เข้ากันด้วยเครื่องปั่นนะคะรวมส่วนผสมให้เข้ากันปั่นจนละเอียดหลังจากนั้นเราก็ได้เรื่องในการบรรจุเนื้อหมูยอค่ะลงไปในกระบอกไม้ไผ่เรียบร้อยและก็นำไปย่างซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะโดยเราจะต้องคอยกลับกระบอกไม้ไผ่เนี่ยไม่ให้มันไหม้และจะต้องคอยสังเกตนะคะว่าหมูเนี่ยจะสุกหรือยังมีสีเหลืองน่ารับประทานหรือไม่และก็มีกลิ่นหอมของหมูยอรวมไปถึงกลิ่นของใยไม้ไผ่อบอวนยั่วน้ำลายคุณผู้ชมจริงๆละค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เรารอการย่าง ยี่สิบ นาทีเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยหน้าตาน่ารับประทานมากๆนี่หมูยอหลามคุณผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้นี้ย่างไปก็หอมไปเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะวันหนึ่งย่างได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยถึงพันกระบอกอะค่ะ
ห้าร้อยถึงพันกระบอกแต่ก็ขายหมดทุกวัน
ค่ะ ขายหมด
จะไม่มีการย่างทิ้งไว้เลยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าพี่ก็บอกว่าอยากจะให้เหมือนกับว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของที่แบบ อ่ะย่างเสร็จใหม่ๆเลย
ใหม่ๆค่ะ
ขายหมดทุกวันเลย
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดจะขายปลีก
ตอนต้นเราส่งอย่างเดียวค่ะพอตอนหลังเนี่ยก็มีคนมาซื้อที่เราเนี่ย
มาขอซื้อที่นี่
ค่ะ ค่ะเราก็เลยเปิดขายปลีกด้วยที่นี่ค่ะ
แล้วขายปลีกดีกว่าขายส่งไหมคะ
ดีกว่าค่ะเพราะว่า
<laughs> ราคาดีกว่า
ใช่ได้กำไรมากกว่าแล้วก็ได้เงินสดด้วย
แล้วอย่างการขายปลีกอย่างเงี้ยคะสามกระบอกอย่างเงี้ยขายยังไงคะขายเป็นกระบอกหรือว่าขายยังไง
ค่ะ เราคิด เราคิดสามกระบอกร้อยนะคะสามอันร้อย
เหมือนข้าวหลามเลยอะข้าวหลามก็ซื้อสามกระบอกร้อยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะราคาเดียวกัน
พูดแบบนี้แล้วนอกจากนี้นะคะก่อนที่จะไปชิมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเพื่อน้ำลายไหลไปก่อนยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปอย่างอื่นอีก
ค่ะเราทำ
อันนี้เด็ดมากก็สนใจอันนี้อ่า
ค่ะเรามีกุนเชียง กล้วยน้ำว้านะคะเป็นกุนเชียงเพื่อสุขภาพอันนี้ค่ะ
อันนี้ ทำไมมันถึงเอากล้วยน้ำว้ามาผสมกับกุนเชียงได้อะคะ
เรา ค่ะเราใช้กล้วยไปทำเป็นแป้งนะคะแล้วก็แทนแป้งแทนมันหมูที่ใส่ในกุนเชียงอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเพื่อสุขภาพทานแล้วไม่มีไขมัน
แล้วก็มาถึงอันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นกุนเชียงกล้วยไอ้กุนเชียงหมูธรรมดาค่ะ
กุนเชียงหมูธรรมดา อันนี้
หมูทั่วไปจะเป็นหมูที่มีคุณภาพเพราะหมูเราผ่านโรงเชือดที่ได้มาตรฐานแล้วก็โรงเชือดที่มีอย.นะคะเราจะคัดมาหมูไม่มีสารเร่งเนื้อแดงแล้วก็เวลาผลิตเราก็จะไม่ใส่สารเคมี
ค่ะ ค่ะ อันนี้ confirm เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปเห็นวิธีการทำแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของแหนมซี่โครงหมู
ค่ะเราก็จะมีแหนมซี่โครงอ่อนนะคะแล้วก็มีหมูนมสดหมูแดดเดียว
ค่ะ หมูนมสดด้วย
ค่ะหมูเราใช้นมสดหมักแล้วก็เอาไปทอดมันจะนุ่มหอมค่ะ
อย่างพวกนี้ที่เก็บไว้ได้กี่วันนะคะ
อันนี้เราแช่ตู้เย็นนะคะได้เป็นเดือนค่ะเพราะเราแช่แข็งเราผลิตเสร็จเราแช่แข็งไว้เลยจะไม่เสีย
ได้เป็นเดือน
ค่ะ
นี่ต้องขอชิมแล้วล่ะค่ะเพราะอันนี้นี่เพิ่งไปย่างแบบ
ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะเพิ่งจะเสร็จ
เสร็จแบบร้อนๆเลยนี
ค่ะชิมได้เลยนะคะ
่ พี่ตุ้ยคะนอกจากที่จะมีอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ของดีของที่นี่เนี่ยที่เป็นของฝากยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะมีผักปลอดสารพิษนะคะแล้วก็มีผลไม้ค่ะที่ตลาดนัดของอำเภอดอนตูมนะคะ
หรอ ไปยังไงอะคะพี่
ไป ไปไม่ไกลนะคะจากนี่ไปประมาณสองกิโลนะคะ
สองกิโลแมวไหมคะหรือว่าสองกิโล
สองสองกิโลสองกิโลเมตรนะคะ
สองกิโลเมตรนะโอเค
ค่ะไปที่นั่นเราจะเจอของที่สดแล้วก็ใหม่ค่ะที่ตลาดนัดอำเภอดอนตูมนะคะ
เหรอคะ เขาเปิดกี่โมงคะเปิดกี่โมง
เปิดตลอดเวลาเลยค่ะ
เปิดตลอดเวลาคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่ได้ของคาวแล้วเดี๋ยวไปหาของหวานแล้วก็ผักแกล้มแตงกวากรอบๆเลย ที่ตลาดดอนตูมกันนะคะขอบคุณพี่ตุ้ยมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทย ไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วัวสีแดงเหรอ
พ่อจะพาไปดูที่นี่เป็นที่ที่เห็นความมุ่งมั่นเพื่อมอบความสุขให้กับทุกคน
ไหนอะวัวสีแดง
นี่ไง สัญลักษณ์วัวแดง สัญลักษณ์แห่งคุณภาพ นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ห้าสิบ ปี ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
คุณผู้ชมคะตอนนี้ตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดดอนตูมแล้วนะคะตลาดที่เนี่ยเขาบอกว่ามีของฝากของดีเยอะแยะมากมายแต่ที่นี้เนี่ยมันกว้างเหลือเกินตุ๊กตาก็ไม่รู้ใช่ป่ะว่าตุ๊กตาเนี่ยจะไปเอ๊ะหาอะไรตรงไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปถามชาวบ้านแถวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอโทษนะคะพอดีว่าตุ๊กตาอยากจะเอ่อซื้อของที่เนี่ยค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันมีของอะไรบ้างแล้วว่าตลาดมันกว้างมากไม่ทราบว่าของที่จะซื้อไปฝากมีมีอะไรเด่นดังที่นี่บ้าง
ค่ะ เขามีหลากหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นผักผลไม้สดๆนะคะ อย่างเช่นผลไม้นี่ก็เป็นสดมาจากไร่อะค่ะ
ถ้าไม่ใช่ผลไม้เป็นผักล่ะคะจะอยู่โซนไหน
ที่ผักจะเป็นโซนด้านหลังอะค่ะของใกล้ๆกับเนื้อค่ะ
ทำไมรู้เรื่องเยอะจังเลยอะคะ
ดิฉันเป็นผู้จัดการตลาดอะค่ะ
หรอ เปิดตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ตลาดนี้เปิดตั้งแต่ประมาณบ่ายสองค่ะ เป็นต้นไป ปิดก็ประมาณวันหนึ่งถึงหนึ่งทุ่มอะค่ะ
หรอคะแล้วมันจะแบ่งโซนเป็นแบบว่าโซนไหนบ้างอะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นโซนพวกของสด ก็เป็นพวกของที่จะอยู่ด้านขวา แล้วก็จะเป็นผลไม้อะค่ะ
มีมานานหรือยังคะตลาดแห่งนี้คะคุณแอน
ตลาดนี้มีประมาณตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
อ้าวแล้วมีกฎเกณฑ์ยังไงอะคะ ในการเลือกว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนเนี่ยจะเข้ามา ขายของในตลาดนี้ได้
เราไม่เราไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากค่ะคือถ้าเราเขาสนใจแล้วเขาขายอยู่ในตลาดเราได้ เราก็จะให้เขาอยู่
อ๋อ แล้วในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นในตลาดแห่งนี้มีไหมคะคุณแอน
มีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหาหนี้นอกนอกนอกระบบอะค่ะ
นี่นอกระบบหมายความว่าเขาไปกู้เงินนอกระบบมาเพื่อมาเช่าเอ่อแผงที่จะขายในตลาดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอมันเกิดปัญหาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันกระทบอะไรกับตัวของคุณแอนซึ่งเป็นคนดูแลตลาดนี้บ้าง
ก็บางทีปัญหานะคะ ลูกค้าก็บางทีเขาก็จะหยุดไปค่ะ ถ้าเกิดมาเจอ
ไปโดยไม่มีเหตุผลเพราะกลัวโดนทวงหนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้คุณแอนมีวิธีที่จะแนะนำพวกเขายังไงคะ
ตอนนี้แอนได้เข้าร่วมโครงการไมโครไฟแนนซ์กับธนาคารกรุงไทยนะคะ ซึ่งเป็นโครงการเขาเรียกกันว่าสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการรายย่อยอะค่ะ
อ๋อเหรออ้าวโครงการนี้นี่พ่อค้าแม่ค้าเขาสามารถกู้ได้ด้วยเหรอคะในเมื่อเขาเนี่ยไม่มีอ่ะอย่างในฐานะที่ตุ๊กตาเนี่ยก็มีประสบการณ์เรื่องของการกู้มาเยอะมากคือหนึ่งเลยเนี่ยต้องมีใบรับรองเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะถ้าจะกู้เงินจากธนาคารแต่พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ได้มีอะไรมารับรองนะเกี่ยวกับเรื่องของเงินรายรับของเขาถูกไหมคะ
เขาสามารถกู้ได้นะคะ ในเมื่อเราเข้าโครงการกับทางธนาคารแล้ว ธนาคารเขาแบบเหมือนเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าหาแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำ ให้แทนที่จะไปกู้ดอกเบี้ยสูงที่มันอันตรายอะค่ะ
อืม เขามีสิทธิพิเศษหรือว่าเขาได้รับอะไรบ้าง
เรื่องนี้ไม่ถามเจ้าตัวเลยดีกว่าไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณลุงอะไรคะ
นนท์นาทีทองคำ
คุณลุงนนท์มีน้ำปั่นอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
น้ำผลไม้ทุกชนิดเลยครับ
ปั่นน้ำผลไม้ทุกชนิดเลยแล้วขายดีไหมคะ
มันก็ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ได้ข่าวว่าคุณลุงเนี่ยเข้าร่วมโครงการด้วย
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการของธนาคารกรุงไทยอะคะ
เพราะว่า ทุนเรามันน้อยอยู่ <coughs> ก็เลยลงทุนถ้าเลยคิดขยาย
ตอนแรกตกใจไหมว่าเอ๊ะเขาจะมาปล่อยให้เรากู้เหรอว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ก็ยังตกใจ
เพราะธนาคารอื่นเขาไม่ปล่อยอยู่แล้วถูกไหมคะ
ปกติแล้วเขาไม่ปล่อยอยู่แล้ว
มันต้องมีแบบว่า
เราไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูกต้องแล้วพอได้มาห้าหมื่นปุ๊บเนี่ยเอาเงินมาทำอะไรบ้าง
ก็มาขยายกิจการตรงนี้
เป็นแบบนี้แล้วก็ดีขึ้น โอ้รู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้างคะ
มันก็ดีอ่ะง่ายมากที่สุดเลย
ให้ง่ายด้วย
อ่า
ก็ถือว่าโครงการนี้เป็นการเปิดโอกาสให้
ช่วยพ่อค้าแม่ค้า
อ่าเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณลุงเนี่ยขายดีๆนะคะ
มาฮะ ไปหาที่ไหนไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วต้องขอบคุณธนาคารกรุงไทยที่เขาเปิดโอกาสดีๆแบบนี้ด้วย
ครับครับครับ
ขอให้ขายดีๆนะคะคุณลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรคะ
พี่พรสุขค่ะ
พี่พรสุข
ร้านสามสาว
ร้านสามสาวอะไรที่ทำให้กับข้าวเนี่ยร้านสามสาวเนี่ยขายดีมากๆเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากก็คือเราเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการของไมโครไฟแนนซ์ของกรุงไทยอะค่ะ ก็เลยมีทุนมาหมุนเวียนได้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะตอนแรกแสดงว่าพี่เนี่ยไม่ได้มีกับข้าวแบบเยอะขนาดนี้เพราะว่าเท่าที่เดินดูในตลาดเนี่ยร้านนี้คือเป็นร้านที่มีกับข้าวเยอะที่สุดเลยร้านสามสาว
ใช่ใช่
ยังไงอะคะ
เจ้าของตลาดเนี่ยคือให้โอกาสเรามากเลย แนะนำแล้วก็ตกลงโอเคเลย
ค่ะ อ๋อแล้วพี่ไปเข้าร่วมโครงการปุ๊บเนี่ยนานไหมคะกว่าธนาคารเขาจะให้
อืม ก็ไม่นานนะคะ
แล้วธนาคารเขาให้พี่กู้มาเท่าไหร่คะ
ตอนแรกก็สองหมื่น แล้วก็
แล้วพอตอนหลังเห็นบอกว่ามีการให้เพิ่มด้วย
อ่า เพิ่มมาเป็นห้าหมื่น
เป็นห้าหมื่น
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมี
โอ
อาหารแบบตะการตาแบบนี้
้ ใช่ คือ
เออ
จากที่ต้องไปเสียนอกระบบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องอืมใช่ดอกเบี้ยสูงคือคือตอนนี้เราไม่ต้องมีตรงนั้นแล้ว
ซึ่งจริงๆนอกระบบนี่แบบดอกเบี้ยสูงมากนะ ค่ะ
คือสบายมากเลย
วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยก็ต้องขอให้พี่ได้ขายดีๆนะคะแล้วก็มีกับข้าวเยอะๆเนาะแล้วเดี๋ยวก็อุดหนุนกัน
ได้เลย ได้เลยค่ะ จ้ะ
นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีจังเลยนะคะคุณแอนค่ะเนี่ยดูสิคะโอ้โหพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มีความสุขแล้วในตลาดเนี่ยนะมันก็เลยทำให้แบบบรรยากาศมันน่าอยู่ของมันก็น่าซื้อด้วยจริงไหมคะคุณแอน
ค่ะ
แล้วทีนี้เวลาเรามาตลาดรับรองว่าต่อของยังไงแม่ค้าพ่อค้าก็ลดแน่นอนเลยค่ะดังนั้นวันนี้ขอบคุณคุณแอนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผู้ชมคะเต็มมือแล้วค่ะขอตัวก่อนนะคะไปเก็บก่อนเดี๋ยวจะได้มาช้อปปิ้งอีกรอบนึงคุณแอนไปไหมคะเผื่อพอไปกับคุณแอนแล้วเดี๋ยวของลดไงคะเดี๋ยวซื้อใหม่
ค่ะ ค่ะ <laughs>
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าถามชาวบ้านชาวอำเภอดอนตูมเนี่ยนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเคารพนับถือเนี่ยคืออะไรก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหลวงพ่อเต๋คงทองค่ะซึ่งท่านเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆวันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสักการะบูชาท่านซึ่งเดี๋ยวตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมเข้าไปข้างในตามมา
หลวงพ่อเต๋คงทองเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ทุกคนนะคะต้องรู้จักของดอนตูมและก็คนระแวกแถวจังหวัดนครปฐมค่ะให้ความเคารพเป็นอย่างมากซึ่งในอดีตนะคะหลวงพ่อเต๋เนี่ยถือว่าเป็นพระนักพัฒนาค่ะโดยท่านเนี่ยทำการสร้างวัดสำงามต่อจากหลวงลุงแดงที่ฝากฝังเอาไว้ให้ท่านสร้างต่อก่อนจะมรณภาพในการพัฒนาต่อมาหลวงพ่อเต๋ท่านก็ได้สร้างสถานีอนามัยบ้านพักนายแพทย์และก็พยาบาลโรงเรียนประถมและมัธยมสถานีตำรวจถนนหนทางขุดบ่อน้ำบาดาลเรียกได้ว่าสร้างความเจริญให้แก่ท้องถิ่นในอำเภอดอนตูมเป็นอย่างมากค่ะจึงทำให้ชาวอำเภอดอนตูมให้ความศรัทธาแก่หลวงพ่อเต๋คงทองเป็นอย่างมากนะคะ
หลวงพ่อเต๋ก็เป็นอาจารย์หลวงปู่แย้ม มีบารมีตั้งแต่ ตอนแรก ตั้งแต่วัดยังไม่มีอะไรเลย ซึ่งสร้างทางสร้างวัด สร้างโรงเรียนสร้างอะไรต่ออะไร เยอะมากมาย ตั้งแต่สมัยท่านเดินธุดงค์ ไปแลกเปลี่ยนวิชาจาก ที่ ทั่วประเทศ ตามอาจารย์ของเขา แล้วก็เอามาทนุบำรุงสร้างวัดตรงนี้
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะแวะเวียนมาที่จังหวัดนครปฐมค่ะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือหมู่บ้านไทยทรงดำค่ะเป็นหมู่บ้านที่เรียกได้ว่ายังคงอนุรักษ์นะคะประเพณีแล้วก็ในเรื่องของการแต่งกายเอาไว้ด้วยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ใหญ่กำจรแล้วก็ยังมีสมาชิกด้วยอีกหลายๆคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมคะแต่งตัวแบบว่าเป๊ะมากเลยอันนี้คือเป็นการแต่งตัวของชาวไทยทรงดำ
ครับ
มีมานาน ตั้งแต
ทั่ว่ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษมาเลยครับเป็นนับเป็นร้อยปีมาแล้ว
ค่ะแล้วเราก็แต่งตัวกันแบบนี้มาตลอดเลย
อ่าครับ
อะไรที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเออหลายๆคนอยากที่จะมาสัมผัสวิถีชีวิต
คือวิถีชีวิต
ค่ะ
ความเป็นอยู่ แล้วก็วัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมาโดยไม่ไม่เปลี่ยนแปลงยึดถือกันมาตั้งแต่ครั้งสมัยปู่ย่าตายาย
ปฏิบัติกันยังไงแล้วก็ปฏิบัติมาอย่างนั้นเลย
อ่าเป็นอย่างนั้นมาตลอด
ค่ะ
ซึ่งขอบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าการที่มาหมู่บ้านแห่งนี้จะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่อาหารประจำถิ่นลักษณะบ้านเรือนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยโซ่งซึ่งที่นี่นะคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเป็นอยู่ค่ะนอกจากนั้นนะคะภายในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีหัตถกรรมที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าเครื่องจักสานต่างๆชาวไทยทรงดำเนี่ยเขายังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมและก็ประเพณีค่ะแถมยังมีสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าข้าวซ้อมมือทองม้วนกล้วยฉาบ ผู้ใดสนใจนะคะสามารถมาศึกษาวิถีชีวิตของชาวไทยทรงดำได้ที่หมู่บ้านไทยซ่งบ้านเกาะแรดตำบลบางปาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมอยู่ห่างจากอำเภอบางเลนนะคะมาทางทิศใต้หรือว่าใช้เส้นทางสายบางเลนดอนตูมประมาณสักเก้ากิโลเมตรหรือว่าทางหลวงหมายเลขสามสองเก้าหกกิโลเมตรที่ห้าค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการเรื่องเล่าจากชุมชนนะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะขอตุ๊กตาไปหาเจ้าบ่าวแป๊บหนึ่งนะคะแต่ว่าคราวหน้ารับรองว่าไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังแน่นอนเพราะฉะนั้นเจอกันนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะวันนี้ลาไปก่อนพร้อมกับบรรยากาศไทยทรงดำแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ